สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ เกี่ยวกับตัววิตามินซีนะคะ ของบริษัทซูเลียนนะคะ คือตัวนี้สามารถใช้ บำรุงนะคะบำรุงผิวพรรณนะคะ แล้วก็รักษาสิวอักเสบ ก็จะไม่ทำให้มีสิวอักเสบ แล้วก็รอยแผลเป็นต่างๆนะคะ และช่วยต้านไวรัส ห้ามเลือดออกตามไรฟันนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นพวกภูมิแพ้ต่างๆนะคะ สามารถทานตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับใครที่ ใช้สายตานานๆนะคะ ใช้คอมใช้โทรศัพท์นานตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของความดันของลูกตานะคะ ก็คือจะไม่ทำให้เราปวดตานะคะ ตัวนี้ สามารถช่วยเราได้นะคะ ก็อันนี้ทานเป็นประจำนะคะ น่าจะตอนนี้น่าจะ10 กระปุกแล้ว ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ บรรจุ 80 เม็ดนะคะ ราคา 312 บาทนะคะ วันนี้ก็ขอมาแนะนำสิ่งดีๆให้ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ